หน้าเด็กอะไรนะ
เด็กขี้แกล้ง
เด็กขี้แกล้งเหรอคนเนี้ยเหรอ
ตัวแย่ หนูเตือนน้องข้าวไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าอีกครั้งหนึ่ง เอาจริงละ
น้องข้าวกลัวปะ ดูหน้าดูหน้า
ไม่กลัว
ตุนไม่เอาตุนไม่เอา นี่กินอะไรอ่ะ
พอหลังคลิปนะ
โอ้ยไก่ทอดน่ากินเลยตุน
ตายแน่ ร้อยหลังคลิปก่อน
ทำไมอ่ะ
ตายแน่โดนระยำเละ
โดนยำเลยอ่ะ
นั่นเขาก่อนอยากจะรู้
แล้วกลัวไหม
กลัวกลัว
กลัว เสียงสูงสูง กลัวพี่ชายไหม
กลัวมาก โหดุจริงๆเลยทำเป็นดุ
ดุไหมพี่ตุนดุไหมลูก
รอนะ
พี่ตุนดุไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวเละ
ไม่ดุเลย
เดี๋ยวเละเดี๋ยวเละเป็นในนั่นอ่ะ
พี่ พี่พี่ดุไปไหน
เดี๋ยวเละเป็นโกโก้คันหลังคลิป
โอ้โหน้องข้าวกลัวไหม
ไม่กลัว
ได้ ไม่สะทกสะท้านได้
กลัว
ไม่สะทกสถานเหรอ
อย่ามาร้องขอชีวิตแล้วกัน
โอ้ย
ขอให้จริงอ่ะ